สวัสดีครับ พบกับลุงป๊อกพาเลาะกันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ลุงป๊อกจะพาท่านผู้ชม ไปหาเก็บเห็ดพะนะนะครับ เขาหลังบ้านนี่แหละครับ <laughs> ไม่ไกลครับ เขาสมอสมอ เขาน้อยๆ เขาบอกว่าเห็ดเยอะนะครับท่านผู้ชม แต่เราก็จะไปเลาะๆ ดูฮะ นี่มันช่วงเย็นนะ ไม่รู้จะเหลือหรือเปล่า แต่ละคนนี่เอามา โอ้โห ทั้งหาบทั้งหาม ได้เยอะมากครับ เมื่อวานนี้มาหาหน่อไม้แป๊บเดียวนะ 30 นาทีได้ตั้งสองกระสอบนะครับ โอ้
โอ้ พระเจ้าจอร์จ มันยอดมาก
เดี๋ยวพรุ่งนี้ไม่แน่อาจจะมาหาเก็บไปทำหน่อไม้ดองนะครับท่านผู้ชม ต้องเอารถกระบะคันใหญ่ๆ นะครับ มาใส่ให้เต็มเลยครับ เพราะชาวบ้านแถวนี้ก็หาขายกันนะ ทำหน่อไม้ดองนี่แหละครับ แล้วก็เอามานึ่งไว้กินนานๆ นะครับ นี่นะครับ ที่เก่าเวลาเดิมนะครับ เพิ่มเติมด้วยความมันนะครับท่านผู้ชม สำหรับท่านใดอยู่แถวนี้ก็ตามมาโลดเด้อ ไม่ใกล้ไม่ไกล บอกไปเปล่า ไกด์นำทางนะ
ไปหาหน่อไม้ไหม
นี่นะครับท่านผู้ชม เส้นทางหาเห็ดนะครับ เห็นไหมครับท่านผู้ชม อันนี้คือขับรถชมหน่อไม้นะครับ เห็นไหมครับ ตุปุติปิ ตุมุติมิอยู่ โอ้ย งวกซ้ายงวกขวาก็เจอแต่หน่อไม้นะครับท่านผู้ชม ไม่อยากจะโม้เลยว่าหน่อไม้มันจะเยอะขนาดนี้ เห็นไหมครับ มีแต่กอไผ่นะครับ ไม่มีอะไรในกอไผ่นะครับ นอกจากหน่อไม้นะครับ เห็นไหม โผล่หัวมาดูคอลอดแท้แลอยู่พุ่นนะ โอ้ เป็นตาสะออนนะพี่น้อง เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยมาเก็บครับ เดี๋ยวไปดูเห็ดตรงนี้ก่อน เพราะว่าเห็ดโคนเห็ดปวกนี่มันจะชอบออกที่เดิมนะครับท่านผู้ชม ไม่รู้จะมีไหมเนาะ ถ้าไม่มีก็คงได้หน่อไม้มาแกงแล้ววันนี้ เมื่อวานนี้เก็บแค่ท้ายรถนี่ก็โอ้ เหลือเฟือแล้วครับ มีไม้ไผ่หนามนะครับ หน่อใหญ่ดีนะครับทำหน่อไม้ดองก็อร่อยนะครับ แต่มุดเข้าไปก็น้ำเยอะเหลือเกินครับ สำหรับด้านซ้ายก็คือไร่ข้าวโพดนะครับ แล้วนะครับเขาข้างหน้าก็มีนะครับเห็ดโคนนะครับ แต่ไม่ไปแล้วครับ เอาลูกนี้ก็พอด้านซ้ายคือไร่ข้าวโพด ด้านขวาก็คือป่าหน่อไม้นะครับ มีใครตาดีเหมือนผมไหมครับ หน่อกำลัง ต้มจิ้มน้ำพริกอร่อยเลยครับ คือหน่อไม้นะฮะ หน่อไม้ถ้าจะต้มจิ้มน้ำพริกเนี่ย ถ้ามันเกินคืบหนึ่งแล้วมันก็จะ ไม่ค่อยหวานฮะดูสิครับหน่อแต่ละหน่อโอ้ย ไหนไม่รู้ อ้าวทำไมมองไม่เห็นนะ อ๋อเจอแล้ว
พี่ลงไม่ได้เหรอวะ
เนี่ยเห็นไหมครับหน่อไม้ท่านผู้ชม
อยากลงแล้วนะเนี่ย
เยอะแยะเลยนะครับ โอ้ข้างหน้าเป็นขี้ตมเลยเนี่ยจะ เอาตรงนี้เลยดีมั้ง
ลงไม่ได้ เออ ที่จอดแถวนี้แหละแถวนั้นก็ได้
ข้างหน้ามีขี้โคลนด้วยครับท่านผู้ชม
ไม่ไปไม่
หาที่จอดแถวนี้ดีกว่า เดี๋ยวเกือบจะเปื้อน ถอยครับเสือถอย ถอยถอยถอยเบิ่งทางเห็นน้ำ
อืม
เดี๋ยวเอาตรงนี้แหละครับ
อืม
ถ้าไม่ได้เห็ดเราก็ต้องได้หน่อไม้แล้วครับวันนี้ไม่แน่อาจจะทูอินวันก็ได้ครับ และแล้ว เราก็เดินตรงเข้าป่าแล้วนะครับท่านผู้ชม อันนี้คือ ว่านอะไรก็ไม่รู้หรือว่า เป็นต้นดอกกระเจียวหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับท่านผู้ชม อันนี้ครับก็คือเป็นหน่อไม้ไผ่หนามนะครับเป็นไม้ไผ่หนามนะครับไม่ใช่หน่อไม้สิครับ ไม้ไผ่หนามนะครับ เมื่อวานก็เห็นออกอยู่นะครับแต่วันนี้ก็ เห็นไหมครับรอย หน่อหนึ่งอยู่ข้างในเนาะครับ เห็นไหมครับหน่อหนึ่งผมมองไม่เห็นแล้ว โอ้ด้านโน้นมีคนเอาเยอะเหมือนกันนะครับ น้ำบักเล็บแมวด้วยพี่น้องเอ้ย อุ้ยอุ้ย อันนี้นะครับคือหนามบักเล็บแมวนะครับ ไม้ไผ่หนามหรือว่า ภาษาอีสานเขาจะเรียกไม้ไผ่ป่านะครับท่านผู้ชม ก็เอาไปทำเป็นหน่อไม้ดองนะครับนี่ ดูสิครับ ดูรอยเขาตัดเอานะครับสองหน่อใหญ่ๆนะครับ เดี๋ยวผมจะเลาะดูหาเห็ดแถวๆนี้ครับมันชอบออกแถวนี้ครับ ไม่รู้จะมีหรือเปล่านะ หน่อไม้ก็จะเยอะนะครับเห็นไหมครับ หน่อน้อยๆหน่อเล็กๆนะครับ นี่ครับ อย่างนี้ก็กำลังอร่อยนะครับต้มจิ้มน้ำพริกนะครับ เดี๋ยวก็เก็บก็ได้ครับ เดี๋ยวเลาะหาดูเห็ดต่อครับ เราจะหาไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยว ถ้าไม่ได้นะเราก็ต้องหาหน่อไม้ต่อแล้วครับ แถวเนี้ยเห็ดโคนมาชอบออกนะครับ ตอนนั้นมานะเมื่อเดือนที่แล้วครับ ไหนไหนอะไร อะไร โอ้โอ้โอ้น้ำ โอ้โอ้โอ้ น้ำโอ้ของเคียง
ดูอะไรเร็ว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 ดูดู
อุ้ย อุ้ย เห็ดอะไรอ่ะ โอ้โห มีกี่ดอกเนี่ย
โอ้เจอแจ็คพอตเขาแล้วเจอแจ็คพอตเขาแล้ว
โอ้พระเจ้าจอร์จ
โอ้เมื่อวานนี้
มันยอดมาก
แจ็คพอตเขาแล้ว
คนอื่นเจอเราก็เจอมั่งเว้ย สุดยอดเลย เห็ดโคนนะครับท่านผู้ชม เห็ดโคนแล้วว่าเห็ดปวกนะครับท่านผู้ชม โอ้โห เดี๋ยวก็เก็บเดี๋ยวก็เก็บ ดูสิครับท่านผู้ชม มีกี่ดอกเนี่ยเอาเก็บเก็บเก็บเร็วๆมี10 ดอกนะจะถึง โอ้มันเถ่าแล้วนี่เนาะ โอ้ คนเดินผ่านได้ไงเนี่ย เอาเรียบ เอาวางไว้เดี๋ยวไปหาถุงมาให้ ดอกสวยเลยนะ
เอาถุงใส่ถุงเหรอ
เดี๋ยว ไปเอาถุงให้ โอ้มันแก่แล้วเนาะมันบานแล้วนะ ดอกสุบรูปเลย มีไอ้นั่นมากินหรือเปล่าเนี่ยหอยเปล่า ดูฝั่งโน้นก็มีนะโน่นโน่น เห็นไหมครับท่านผู้ชมฝั่งโน้นก็มีอีก
ไม่อยู่เดี๋ยวคุ้มเลยนะเนี่ย
โอ้เดี๋ยวข้ามไปฝั่งโน้น โอ้ดอกนี้ เหี่ยวแล้วกินได้ไหมเนี่ย นี่นะครับท่านผู้ชม ก็จะออกกันเป็นกลุ่มอย่างนี้แหละ ที่บ้านค่อยเรียกเห็ดปวกจิกเด้อเนี่ย เห็ดปวกตาบดีดอกมันสีใหญ่ๆนะครับท่านผู้ชม
โห
นี่นะครับ ท่านผู้ชมฝั่งนี้ โอ้ฝั่งนี้ก็มีหลายดอกเหมือนกันนะโอ้มีดอกตูม
หลุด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 
โอ้โห
หัก <laughs> แก่แล้ว
มันเหี่ยวแล้วมันบานตั้งแต่เช้าแล้วพวกนี้
ขาเลย
ตรงนี้ก็ตอนเย็นแล้ว
รอดสายตาคนมาได้ไงเนี่ย
ตรงนี้มันอยู่ใกล้เกินป่ะ
คนผ่านไหม
อันนี้ติดบ้านเลยนะครับ โอ้ดูตรงโน้นดูตรงโน้น
แล้ว
เก็บเดี๋ยวไปหาถุงมาให้ โอ้โห เจอกลุ่มนี้ได้แกงเลยครับท่านผู้ชม เห็ดพวกนี้ก็จะออกกันเป็นกลุ่มนะครับ บางทีก็มี
ขายาวเกินนะ
ดอกสองดอกนะครับ
ขายาวเกินนะ โอ้คอหัก
ต้องเอาไอ้มีดจิ้มไปลึกๆแล้วก็งัดขึ้นมา มันบานหมดแล้วครับท่านผู้ชมดูสิครับอันนี้ดอกตูมนะครับ
งัดนี้เหรอ
ดอกตูม ยังมีดอกตูมให้เห็นอยู่ เดี๋ยวไปหาถุงมาใส่ก่อนนะครับท่านผู้ชม นี่ครับท่านผู้ชม ในที่สุด ก็ได้แกงแล้วครับวันนี้ เห็นไหมครับ เห็ดโคนนะครับหรือว่าเห็ดปวกนะครับ แกงนึงนะครับ เดี๋ยวเราไปทำเมนูกินวันนี้นะครับ แซ่บๆเลยนะครับผม เดี๋ยวเราหาต่อนะครับท่านผู้ชม อันนี้หน่อไม้นะครับ หน่อไม้ไผ่ป่านะครับท่านผู้ชม ดูหน่อนะครับ เกิดรอบกอเลยนะครับท่านผู้ชม เยอะมาก มองเห็นโผล่ขึ้นมานิดเดียวก็เยอะนะครับ โน่นนะครับหน่อโน้นอยู่ข้างนอกนะครับ เกิดอยู่ข้างนอกนู่น เยอะเลยครับ นี่ครับหน่อเล็กๆนี่เพียบเลยนะครับ ถ้าเขาโตมาจริงๆก็น่าจะเกิน50หน่อแล้วมั้งก่อนนี้ หน่อกำลังหวานเลยนะครับท่านผู้ชม นะครับ หน่อนี้ก็มาเกิด ห่างจากกอมากเลยนะครับท่านผู้ชม นะครับ โน่นกอก็อยู่ด้านโน้นครับ โน่นอีกสองหน่อใหญ่ๆครับ ต้องขุดนิดนึงนะครับ ครับหน่อนี้สวยเลยนะครับท่านผู้ชม นี่ครับ สวยงามทีเดียวครับ สวยเลยนะครับหน่อนี้ ดูด้านนี้นะครับ นี่อีกสองหน่อนะครับท่านผู้ชม ส่วนหน่อนี้ก็หน่อใหญ่เหมือนกันครับอยู่ด้านใน ไผ่นี้ไม่ค่อยมีหนามดูสองหน่อนั้นก็ ถ้าหน่อแบบนี้หน่อมันจะอวบนะครับ ถ้าขุดออกไปนิดนึงก็จะได้หน่อยาว และแล้วเราก็ ล้างเห็ดมาเรียบร้อยแล้วนะครับผม ก็ตอนนี้ก็ต้มน้ำนะฮะ เอาเห็ดลงไปเลยนะครับ ไม่คาวหรอกครับเพราะว่า เห็ดนะครับไม่ใช่ปลา แบบบ้านๆนะครับไม่ต้องมีพิธีรีตองอะไรมากมายนะครับ แรกคิดว่าจะแกงน้อยๆเป็นแกงใหญ่นะครับ ได้เยอะเลย ก็โขลกพริกสักหน่อยนะครับปึ๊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 บ ถี่ๆเลยนะครับ ใส่พริกลงไปนะครับ ไม่ต้องเผ็ดมากนะครับ เห็ดโคนนี้มันหวานอยู่แล้วนะครับผม ครับสำหรับผงนัวเราก็ไม่ต้องใส่มากก็ได้นะครับหรือไม่ต้องใส่ก็ได้นะครับใครไม่ชอบหวานนะครับแต่ผมนี่ขาดหวานไม่ได้ก็จะใส่สักนิดเดียวนะครับ ใส่เข้าไปนะครับอันนี้คือผงนัวนะครับ แล้วก็ จะมีเกลือนะครับเกลือก็ใส่เยอะนิดนึงนะครับ รอเดือดสักพักหนึ่งนะครับท่านผู้ชม ก็เป็นอาหารพื้นบ้านนะครับ แบบง่ายๆนะครับ ตอนนี้เราก็ เดือดได้ที่แล้วนะครับ ก็สุกแล้วละ ก็ใส่ ใบแมงลักลงไปนะครับท่านผู้ชม อันนี้เขาเรียกแกงลาวนะครับ ชื่นใจเหลือเกินหอมห่วยๆเลยครับท่านผู้ชม ว้าว รสชาติแบบ อร่อยเลยล่ะ ครับเป็นอันว่าอาหารวันนี้ก็พร้อมเสิร์ฟแล้วนะครับท่านผู้ชม ตอนนี้ก็เมนูของเรานะครับก็มี แกงหน่อไม้ แล้วก็ที่ขาดไม่ได้ก็คือแกงเห็ดปลวกหรือว่าเห็ดโคนครับท่านผู้ชมโอ้ยแสบหลายน้ำลายไหล แล้วก็สตอข้างบ้านนะครับที่เก็บมานะครับ อันนี้ปลาทูทอดนะครับที่เลี้ยงไว้มันตายนะครับก็เลยเอามาทอดนะครับท่านผู้ชม มีน้ำพริกกะปินะครับแล้วก็ หน่อไม้ต้มนะครับหน่อไม้ลวกนั่นแหละครับ ลวกมันก็ไม่ได้ต้องต้มนะครับ ใช่ เห็นไหมครับ มานะครับมาลงมือด้วยกันนะครับ ครับท่านผู้ชม ถ้าชอบก็กดไลค์ถูกใจก็กดแชร์นะครับ รักลุงป๊อกไม่ต้องมากหรอกครับท่านรักลุงป๊อกน้อยๆแต่ขอให้รักนานๆนะครับ รักนะจุบุจุบุ ปูนปูน